Good morning ค่ะ วันนี้อาจจะยังเช้าหน่อยเนาะ ตอนนี้คือหน้าเธอยังไม่พร้อมนะคะ ก็คือวันนี้เรามีภารกิจตอนเช้านะคะ ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกก็คือแอนต้องทำต้มยำกุ้งนะคะ ไปให้ไปให้พี่สาวแพทนะคะ ก็คือเขาชอบ แต่ว่าต้มยำกุ้งที่ทำก็คือจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นแบบอเมริกันสไตล์นะคะ ก็คือจะมีรสชาติ texture อะไรอื่นๆที่เหมือนแตกต่างจากที่เราทำกินที่บ้านเราอะเหมือนเมื่อเดือนที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของเขาอะค่ะ แล้วแอนก็ถามว่าเอออยากได้อะไร เขาก็บอกว่าทำต้มยำกุ้งให้หน่อยหม้อหนึ่ง แต่แอนก็ยังเหมือนแบบยุ่งๆอยู่ ตอนนี้ก็เลยมีเวลาว่างแล้ววันนี้ก็คือจะไปกินข้าวด้วยกันนะคะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าต้มยำกุ้งแบบสไตล์อเมริกานี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวแอนขอเตรียมวัตถุดิบแป๊บนึงนะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีอะไรไม่มากนะคะ ก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็แอนก็จะมีพริกสับนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะมีเห็ดแล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ อันนี้ที่สำคัญคือขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกเผานะคะ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวแอนจะเขียนรายละเอียดเพิ่มรายละเอียดแบบละเอียดให้ด้าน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 ล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอนจะเขียนไว้ตรงนั้นให้นะจ๊ะค่ะพอน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ สูตรของแอนจะไม่มีสูตรตายตัวนะคะ พริกเผาลงไปนะคะ ของแอนอะแอนจะกะตามสีของซุปนะคะ ว่าแบบสีได้หรือยัง โอเคค่ะ หลังจากที่น้ำเราของเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ อันนี้ง่ายๆนะคะ ก็คือว่าแอนรู้สึกว่าใส่ลงไปเร็วบางทีอ่ะมันมันเหม็นอะแอนเคยใส่ไปครั้งนึงแล้วมันเหม็น <laughs> มันเหมือนขมๆอ่ะแอนก็เลยแบบหลังจากนั้นแอนก็เลยใส่ทีหลังนะคะ แอนก็จะใส่พริกลงไปนิดนึงก่อนด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะแอนก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ โอเคหลังจากตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันมีฟองนะคะ ก็คือช่วยตักฟองออกด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวจะถึงเวลาที่เราจะมาปรุงรสกันแล้วนะคะ การปรุงรสของแอนนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะง่ายนะ เพราะว่าแอนใส่เกลือลงไปแล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ แอนก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะ นิดเดียวจริงๆนะ แอนจะใส่แค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งต่อไปที่แอนจะทำที่ใส่ลงไปนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำปลานะคะแล้วก่อนแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราชิมรสชาติแล้วเราได้แล้วนะคะ แอนก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใบมะกรูดที่นี่แพงมากนะคะ ข่าก็แพงมากเช่นกัน ตะไคร้ยังได้อยู่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ แอนให้ดูหน้าตาใกล้ๆ มันต้มมะเขือเทศอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> มันซุปมะเขือเทศอยู่นะ นะจ๊ะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ค่ะ อย่างสุดท้ายที่เราจะใส่ลงไปก็คือน้ำมะนาวนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้มยำกุ้งของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาในประมาณนี้เลย ไม่มีใครตื่นนะคะ เราก็ต้องอยู่คนเดียวไป เดี๋ยวเรามากินเบรคฟาสต์คนเดียว อาหารเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสลัด corn สลัดข้าวโพดนะคะ ใส่ปูอัดนะคะ แล้วก็กาแฟหนึ่งแก้ว เพราะว่าแอนจะกินข้าวตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็ ลองท้องไปนิดนึงก็พอ ทุกคน แอนว่าแอน late ว่ะ เนี่ยคือแอนแบบอุตส่าห์ตื่นเช้าแล้วนะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาทำผมแบบลวกๆกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นการทำผมแบบ รีบๆ เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องออกไปแล้วนะคะ เพราะเราเลทแล้ว เดี๋ยวไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงติ่มซำแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอพี่สาวแพทกับยายแล้วก็ครอบครัวพี่สาวแพทมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเดี๋ยวเมนูเราจะมีอะไรให้เรากินบ้างนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นมี Today Special ด้วยนะ แพทริกบอกว่าอยากกินอันนี้ มีข้างหลังไหมข้างหลังก็จะมีอืมร้านนี้เขาไม่ได้มีแบบรูปภาพให้ดูนะคะ ก็อ่านเอาว่าจะกินอะไร ติ่มซำก็ต้องกินกับฮอตทีค่ะ โอเค go ahead.
唔係你 佢啦，
It doesn't look good. <laughs> It should look good.
See? Mm. Oh, you see it? Very good. This is one of the best ones.
It doesn't look good. อันนี้ก็จะอร่อยมาก
好啊，好啊，好啊，
ทุกคนมันอร่อยมากเลย
你好差。
ส่วนแอนต้องไปเอาข้าวมากินกับ
佢仲有啲嗰啲蝦餃、叉燒賣、叉燒包嗰啲俾你。
我我我咪做咩？我嗰時
Juicy.
No, I mean I gonna let her to choose it where she want to go.
You want to take mom to go?